ว้าว
สวัสดีครับหลังจาก EP ที่แล้วที่เราไปตกปลาแสมสารวันนี้เรามาที่ร้าน DAILYFISH นะครับผมเดี๋ยวไปพบกับเชฟแชมป์กันเลยว่าวันนี้เชฟจะทำเมนูอะไรให้เรากินนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้อยู่กับเชฟแชมป์นะครับร้านนี้เป็นร้านโอมาซาเกะนะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับผมโอมากาเสะครับ
โอมากาเสะโอเคร้านนี้เป็นร้านเดียวของบางแสนนะครับที่เชฟออกตกปลาเองเดี๋ยวให้เชฟมาเล่าเรื่องราวกันเลย
ครับผมและในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้ไปตกปลาที่แสมสารกันกับน้องเอ็มน้องอัดนะครับเดี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูในคอร์สกันเลยครับผม
มาเมนูแรกที่เชฟนำเสนอนะครับคือเมนูอิกะนูดเดิลนะครับในซอสพอนสึเมนูนี้จะใช้หมึกกล้วยที่มีขนาดใหญ่นะครับและสไลด์ให้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟมาพร้อมกับส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งเชฟบอกว่าความพิเศษของเมนูนี้จะอยู่ที่ซอสนะครับเพราะเป็นซอสที่เชฟหมักเองและซอสมีอายุ2ปีเต็มครับ และมาเมนูที่2นะครับจะเป็นซาซิมิปลาไทยนะครับรวมทั้งหมด3ชนิดนะครับจะมีสีขนเกาะแล้วก็เต็กเล้งแล้วก็ปลากระพงทะเลนะครับ เชฟจะมาสไลด์ให้บางๆแบบนี้เลยรวมกันทั้งหมดในจานทั้ง3ชนิดนะครับเชฟแนะนำให้กินเริ่มจากสีขนเกาะก่อนนะครับแล้วก็ไปเต็กเล้งแล้วค่อยไปเนื้อปลากระพงครับ
เด็กเล้งซะด้วย อันนี้อะไรกระพงขาว
เนื้อปลากระพง มาถึงเมนูที่3นะครับจะเป็นไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะโปะหน้าด้วยไข่หมึกผัดซอสนะครับเมนูนี้ถือว่าอร่อยมากเลย มาถึงเมนูที่4ครับเมนูนี้คือซูชิหมึกกล้วยครับถือว่าเป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดเลย
โรยด้วยเกลือฮิมาลายันครับ นี่
ส่วนเมนูที่5นะครับเป็นซูชิปลากระพงดำนะครับหรือว่าปลากระพงขี้เซานะครับที่ได้ชื่อนี้เพราะว่ามันจะชอบลอยตามน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตามชื่อมันเลยครับผมปลากระพงขี้เซา
นุ่มนุ่ม
และเมนูที่6ของเราจะเป็นซุปจากกระดูกปลาโฉมงามนะครับและเนื้อปลากระทงล่มนะครับตัวนี้ซุปจะมีความหอมมากครับ
ซุปหอมมาก
เมนูที่7นะครับจะเป็นโลปลาโฉมงามและไข่ปลาทะเลนะครับ
ปลาโฉมงามนะครับ เราเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ปลาทะเล และด้าน
เมนูที่8จะเป็นพาสต้าลิงควินี่ในซุปปลาครีมเห็ดทัฟเฟิลนะครับถือว่าอร่อยเลยนะครับเมนูนี้และจะตบท้ายด้วยของหวานนะครับเป็นเครมบรูเล่นะครับอันนี้ก็อร่อยมากเลยครับ และส่วนท่านใดที่สนใจนะครับก็ตามชื่อร้านนี้เลยนะครับ